โอ้ โห พี่อะตอม
อ่า
ลูกตาลมาอยู่กรุงเทพนานแล้วนะคะพี่อะตอมยังไม่เคยได้มีโอกาสมาเดินชมวิวทิวทัศน์รอบกรุงเทพมหานครอย่างนี้เลยอ่ะอื
ฮ่าติดใจแล้วสิ
มอื
นี่นอกจากกรุงเทพจะเป็นเมืองที่มีความสวยงามแล้วนี่นะ
ม
กรุงเทพเนี่ยนะคว้ารางวัลอันดับหนึ่งสุดยอดเมืองจุดหมายปลายทางแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและเป็นอันดับสามของโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกด้วย
โอ้โห
อืม
กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยที่มีประชากรเยอะมากเลยค่ะพี่อะตอมแล้วอย่างนี้เนี่ยเขาจะมีวิธีการดูแลจัดการแล้วก็การแก้ปัญหาอย่างไรให้แบบกรุงเทพเป็นเมืองน่ามองอะคะ
อืมพี่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องนี้เนี่ยพี่ว่าเรามาสวัสดีเพื่อนไวซ่ากันก่อนดีกว่า
อืม อืม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ได้เวลามาซ่าในสิ่งดีๆเพราะมีดีเราจึงกล้าซ่ากับรายการเว็บซ่าซ่าซ่า by trueplookpanya dot com
เว็บซ่าซ่าซ่า by trueplookpanya dot com รายการวาไรตี้สำหรับคนรุ่นใหม่ในรูปแบบเว็บไซต์ on ที วี ที่จะพาเพื่อนๆมาสนุกกันหน้าจอแล้วไปคลิกต่อได้ที่หน้าเว็บครับ
ไหนๆก็พูดถึงกรุงเทพแล้วค่ะพี่อะตอมพี่อะตอมว่ากรุงเทพเนี่ยมีปัญหาอะไรที่ควรจะต้องแก้ไขบ้างคะ
ปัญหาอ๋อที่เห็นชัดๆเลยก็เรื่องรถติดไงโอ้โหแบบรถเยอะคนแย่งกันขึ้นรถขึ้นลานี่ตอนนี้นะปัญหารถติดเนี่ยเป็นปัญหากับพี่มากเลยรู้ไหมเพราะอะไรลูกตาล
อืม ทำไมอ่ะ
ก็เพราะทำให้ลูกตาลมาสายไง
โอ๊ยบ้าแกล้งลูกตาลอีกแล้วสายที่ไหนเล่า
<laughs> อ่ะแล้วลูกตาลว่าเรามีปัญหาอะไรกรุงเทพเรามีปัญหาอะไร
สำหรับลูกตาลนะคะพี่อะตอมลูกตาลว่าน่าจะเป็นเรื่องของมลพิษและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ กรุงเทพน่าอยู่กรุงเทพน่ามองเนี่ยต้องสะอาดตาแล้วก็สบายตาค่ะ
อืม
โอ้ย
อะไร
แต่ว่ามองหน้าพี่อะตอมเนี่ย ชักจะไม่น่าอยู่น่ามองแล้ว
นี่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 เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ
<laughs>
นี่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะพี่จะพาเพื่อนๆไวซ่าแล้วก็ลูกตาลเนี่ยนะไปรู้จักกับคนที่จะมีบทบาทในการดูแลกรุงเทพมหานครในธีมพ่อเมืองกทมนั่นเอง
อืม ว้าว
อ่าและหลังจากที่เราไปรู้จากภารกิจที่ผู้ว่ากรุงเทพจะต้องทำแล้วเนี่ยนะเสร็จแล้วเนี่ยพี่จะพาลูกตาลกับเพื่อนเนี่ยไปทำภารกิจเพื่อคนกรุงเทพกัน
อืม โอ้โหดีเลยค่ะพี่อะตอมแต่ว่าภารกิจอะไรเหรอกระซิบบอกลูกตาลได้นะ
นี่อดใจรอไว้ก่อนนะครับเอาเป็นว่าให้ลูกตาลเนี่ยไปวอร์มร่างกายรอได้เลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าภารกิจของผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
เราไปดูเลยครับ
เย้ <laughs>
กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีประชากรเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ คนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมีประมาณ ห้าจุดหก ล้านคน และยังมีคนที่ย้ายเข้ามาอยู่หรือเข้ามาทำงานในกรุงเทพอีกจำนวนหนึ่งด้วยครับ เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษ ก็เลยมีการเลือกตั้งคนที่จะมาดูแลความเรียบร้อยเมืองหลวงของเรา นั่นก็คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ และสิ่งที่ผู้ว่ากรุงเทพจะต้องทำก็คือ เป็นคนกำหนดนโยบาย วางระบบให้กับเมืองหลวงของเรา และบริหารงานตามที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายด้วยครับ เพื่อให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดนั่นเองครับ
แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ผู้ว่ากทมเนี่ยจะต้องแก้ไขค่ะพี่อะตอม ก็คือเรื่องปัญหาขยะ
อืม
นี
โอ่้
<laughs> พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย
<laughs>
นี่แหละค่ะที่ผู้ว่ากทมเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาเพื่อให้ถนนเนี่ยแล้วก็เมืองกรุงเทพเนี่ยสะอาดสะอ้านน่าอยู่
อืม ใช่ โดยสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็จะส่งฝ่ายรักษาความสะอาดเนี่ยออกไปเก็บขยะ
อืม
นี่ลูกตาลรู้เปล่าว่าวันวันหนึ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีขยะเยอะแค่ไหน แล้วเขาเอาขยะเนี่ยไปไว้ตรงไหน แล้วเขาไปทำยังไงต่อ
โอ้ยพี่อะตอมคะถ้าพี่อะตอมจะพูดรัวขนาดเนี้ยลูกตาลตอบไม่ทันค่ะพูดช้าๆก็ได้
เอาว่าลูกตาลไม่ต้องตอบก็ได้ เดี๋ยวพี่บอกให้เลยแล้วกันครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยมีขยะประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน ตันเลย
โอ้โห ถ้าเทียบไม่เห็นภาพเนี่ยก็เท่ากับภูเขาย่อมๆลูกเล็กๆลูกหนึ่งเลยนะพี่อะตอม
อืมใช่
คิดดูสินี่แค่วันเดียวเนี่ยนะขยะตั้งเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ย
ใช่แล้วล่ะ แล้ว
อืม
ขยะที่เขาเก็บมาเนี่ยนะ เขาก็จะเอาไปไว้ที่สถานีขนถ่ายมูลฝอย
อืม
ที่อ่อนนุช หนองแขม แล้วก็ท่าแล้ง อืม
อือฮึ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่า
โอเค
ไปครับ
เอากล้วยทอดค่ะ เอามันด้วยเอามันเยอะๆกว่ากล้วยนะ
นี่ลูกตาล
<laughs> เฮ้อ
<laughs> ของกินมันไม่ได้เลยนะ
<laughs>
นี่ลูกตาลรู้ป่ะ
เออ
ว่าอีกภารกิจหนึ่งของผู้ว่าที่ต้องจัดการเนี่ยก็คือเรื่องแผงลอยขายที่ริมฟุตบาทนี่แหละ ผู้ว่าเนี่ยนะเขาก็จะมีอำนาจในการวางกฎระเบียบ รวมไปถึงมีอำนาจในการยกเลิกจุดผ่อนผันที่มีอยู่แล้วด้วย
อืมใช่แล้วค่ะพี่อะตอมปัจจุบันเนี่ยนะกรุงเทพเนี่ยเขามีการกำหนดจุดผ่อนผันค่ะเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถตั้งแผงลอยได้อย่างถูกกฎหมายค่ะแต่ว่าเขาก็มีการกำหนดวันขายนะเออก็คือสามารถขายได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะเพราะว่า
อืม อ๋อ
ทางกรุงเทพเนี่ยเขาจะไว้ทำความสะอาดเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ใช่แล้วล่ะครับ โดยทางเท้านี้เป็นความดูแลของทางกทม โดยกทมเนี่ยเริ่มให้มีจุดผ่อนผันขึ้นในปี สองห้าสี่แปด กำหนดไว้ หกร้อยแปดสิบสาม จุด แต่เมื่อ ห้า ปีผ่านไปมาสำรวจอีกทีพบว่าจุดผ่อนผันลดลงเหลือ หกร้อยหกสิบหก จุดครับ ทำให้เกิดปัญหาไม่มีทางเท้าให้เดิน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่จัดการค่อนข้างยาก ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับการจัดการแก้ไขปัญหาแผงลอยบนทางเท้าให้สำเร็จด้วยนะครับ
โอ้โห พี่อะตอมลูกตาลว่าปัญหาหนึ่งของคนกรุงเทพมหานครที่เป็นปัญหาใหญ่อีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาการจราจรค่ะ
ใช่แล้วครับ นั่นแหละก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งของผู้ว่าไงที่จะต้องมาทำให้การเดินทางแต่ละทีเนี่ยสะดวกรวดเร็วประหยัดและที่สำคัญคือต้องปลอดภัยด้วยนะ
อืม
คนกรุงเทพเนี่ยจะได้มีทางเลือกในการเดินทางที่ไม่ใช่แค่การขับรถ
อืม
สำหรับเรื่องปัญหาการจราจรในกรุงเทพนี้นะคะ จะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันหลายส่วนทำหน้าที่ประสานกันไป ไม่ว่าจะเป็น รัฐบาล ผู้ว่ากรุงเทพ สำนักการจราจรและขนส่ง ซึ่งในสำนักการจราจรและขนส่งนี้ ก็จะมีหน่วยงานย่อยที่เกี่ยวข้องในสังกัดนี้อีกค่ะ นั่นก็คือ กองนโยบายและแผนงาน สำนักงานวิศวกรรมจราจร กองพัฒนาระบบการจราจร และกองการขนส่งค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่มเส้นทางการเดินรถสาธารณะอีกเยอะแยะเลยค่ะพี่อะตอมไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส เอ็มอาร์
อืม
ที แล้วก็บี
อืม
อาร์ ที ค่ะ แต่ลูกตาลว่าเนี่ยควรจะเพิ่มเลนรถจักรยานด้วยนะคะพี่อะตอม
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยเขานิยมมาปั่นจักรยานกันแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าทำให้รถไม่ติด แล้วก็ลดมลภาวะ แถมยังช่วยเรื่องสุขภาพอีกด้วยนะ
อืมใช่แล้วล่ะ นี่ลูกตาลเห็นไหมว่าแบบโอ้โหการที่จะมาเป็นผู้ว่าเนี่ยต้องทำอะไรหลายอย่างเลยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะที่จะจัดการบริหารเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยให้ออกมาดีแล้วก็มีคุณภาพ
อืม เราเป็นคนกรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะทำให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะ
โอเคเลยลูกตาลงั้นพี่ว่าเดี๋ยวพี่พาลูกตาลกับเพื่อนๆไวซ่าเนี่ยไปทำภารกิจเพื่อคนกรุงเทพกันเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่าค่ะ
มาเลยครับ
อยากให้ผู้ว่าเพิ่มห้องสมุดเยอะๆในกรุงเทพอะครับ เพราะว่าผมชอบอ่านหนังสือครับ
ผมอยากให้เพิ่มถังขยะในที่สาธารณะมากขึ้นครับ เวลาทิ้งขยะจะได้สะดวกมากขึ้น
ก็อยากจะให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ให้กับกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่มีมลพิษที่เยอะมากนะคะ เหมือนเป็นการเพิ่มปอดให้กับกรุงเทพอะค่ะ ให้คนได้เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ได้แบบว่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะของของหนูนะคะก็จะเป็นปัญหาเรื่องรถติดอะค่ะก็อยากให้ช่วยขยายพื้นที่ในการที่จราจรนะคะให้มันสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ
อยากให้ผู้ว่าแก้ไขเรื่องปัญหารถติดนะคะ แล้วก็ยาเสพติด แล้วก็ปัญหาเรื่องการศึกษาของนักเรียน
ปัญหารถติดค่ะ
แล้วก็สร้างที่อยู่ให้คนจรจัดนะคะ
แล้วก็ขยะอะไรอย่างเงี้ยให้สะอาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โห ที่นี่ที่ไหนคะพี่อะตอม
อ้าวก็เมื่อกี้อ่ะหลังจากที่พี่พาลูกตาลไปรู้เกี่ยวกับภารกิจของผู้ว่ามาแล้วใช่ไหมตอนนี้เนี่ยพี่พาลูกตาลมาที่คลองภาษีเจริญไงเป็นคลองที่ขุดในสมัยรัชกาลที่สี่และก็รัชกาลที่ห้าปัจจุบันเนี่ยนะเขาใช้เพื่อการท่องเที่ยวการระบายน้ำแล้วก็การสัญจรไง
อืม อ๋อ
เออ
โอเค งั้นแสดงว่าพี่อะตอมเนี่ยจะพาลูกตาลมาดำน้ำด้วยปะการังใช่ไหม
เฮ้ยไปเลยลูกตาล
โอเคต้องสอนด้วยนะ
เอา เอาจริงวะ
<laughs> ไม่ใช่ละ
เอาไม่ใช่เหรอ
ลูกตาลรู้ว่าพี่อะตอมเนี่ยต้องพาลูกตาลเนี่ยมาเก็บขยะใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เฮ้ยฉลาดเหมือนกันนะเราเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่หมา
<laughs> อ้าวนั่นไงพี่เข้ามาแล้วลูกตาลไปหาพี่เขาเลย
อ๋อ โอเคค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับทั้งสองครับ
สวัสดีค่
บสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
ะ
ครับ ลูกตาลแล้วก็เพื่อนๆครับนี่คือพี่บรรยายนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำนะครับคนที่จะมาพาเราทำภารกิจในวันนี้นั่นเองครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เนี่ยลูกตาลและพี่อะตอมนะคะ ต้องขอเป็นอาสาสมัครหนึ่งวันค่ะ เพื่อที่จะทำภารกิจเนี่ยให้กรุงเทพมหานครเนี่ยน่าอยู่ด้วยการเก็บขยะค่ะ
ครับยินดีครับยินดีด้วยครับ
อ่าครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยต้องมาถามข้อมูลก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยครับกรุงเทพเรามีกี่คลองแล้วก็เรามีการแบ่งหน้าที่กันดูแลยังไงบ้างครับพี่
ครับในในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีคลองทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คลองในส่วนของสำนักงานระบายน้ำที่รับผิดชอบมีทั้งหมดสองร้อยสิบสามคลองส่วนที่เหลือก็เป็นของสำนักงานเขตครับผม ก็มีหน้าที่แบ่งๆกันไปคือคลองหลักโดยทั่วไปแล้วจะเป็นคลองที่กินพื้นที่ในหลายๆเขตก็จะเป็นหน้าที่ของสำนักการระบายน้ำในการดูแลบำรุงรักษาและก็ขุดลอกส่วนคลองสั้นๆที่มาเชื่อมต่อกับคลองหลักตัวนี้ก็จะเป็นของสำนักงานเขตไปครับผม
อืม แล้วอย่างเงี้ยนะคะ มีปัญหามลพิษทางน้ำไหมคะ โดยภาพรวมเนี่ยตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
ตัวนี้ปัจจุบันก็คือปัญหาหลักที่สำนักการระบายน้ำและก็สำนักงานเขตมันก็ต้องร่วมกันแก้ครับปัญหาหลักคือว่าคลองที่อยู่ในชุมชนเยอะๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องขยะมากที่สุดเลย
อืม
ก็คือว่าประชาชนขาดจิตสำนึกโดยทั่วไปจะขาดขาดจิตสำนึกทิ้งขยะลงคลอง เพราะคิดว่าทิ้งลงแล้วเนี่ยง่ายๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นแล้วเดี๋ยวก็มีคนมาเก็บให้ซึ่งที่จริงแล้วมัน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 ผิดจิตสำนึกของคนนะการการกำจัดขยะเนี่ยมันต้องมีวิธีการในการเก็บไปทิ้งเก็บไปไปกำจัดโดยถูกต้องแต่ประชาชนทั่วไปยัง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 ขาดความเข้าใจเรื่องนี้อยู่ครับผม
พี่บรรยายครับแล้วในปัจจุบันเนี่ยเรามีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ปัญหาในการแก้ไขตอนนี้ที่เราพยายามเร่งแก้ก็คือว่าหนึ่งสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการอย่าทิ้งขยะลงคลองเพราะว่าปัญหาหลักๆคือขยะเนี่ย มันจะทำให้น้ำเน่าเสียมันลำบากนะมันจะติดขัดไปหมดโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดเรื่องบ้านรุกล้ำครับบ้านรุกล้ำมันจะเป็นปัญหาอุปสรรคสำคัญมากในการระบายน้ำอย่างช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคลองจะเกิดปัญหากับบ้านรุกล้ำ แล้วการขุดลอกคลองเป็นไปด้วยความลำบาก ขุดให้ได้ตามหลักวิศวกรรมของงานคลองเลยก็ไม่ได้เพราะว่าบ้านที่ลุกล้ำเข้ามาเนี่ยมันจะพัง
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามแก้ปัญหาเรื่องบ้านลุกล้ำก่อนเป็นอันดับแรกแล้วเสร็จแล้วก็มาขุดลอกคลองกำจัดขยะให้ได้ ในส่วนถัดๆไปเราแก้ปัญหามาได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งส่วนใหญ่ยังอยู่ ในเขตชุมชนเมืองครับซึ่งในการแก้ปัญหาก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่ากทมทำได้ครับ
แล้วอย่างนี้นะคะแม่น้ำลำคลองเนี่ยคลองไหนที่แบบมีมลพิษทางน้ำมากที่สุดอะคะแล้วแบบเพราะอะไร
ถ้าในพื้นที่ผมฝั่งธนสิบห้าเขตตอนนี้เท่าที่เจอมากที่สุดตอนนี้ก็เป็นคลองชั้นในในเขตแถวๆคลอง Bangkok น้อยนะที่ที่เชื่อมต่ออยู่ในเขตพื้นที่เขต Bangkok น้อยเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยจะเป็นชุมชนเยอะที่สุดแต่ว่าปัญหาตรงนี้ การแก้ปัญหาทางด้านดูแลเนี่ยก็คือส่วนมากเป็นประชากรแฝงซึ่งมาอยู่เยอะประชากรแฝงเนี่ยจะจะจะพูดยากเพราะว่าเขาเขาเขาไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรเขาต้องดูแลรักษาอะไรบ้างซึ่งตรงนี้ต้องสร้างจิตสำนึกอีกนานแล้วก็ต้องร่วมมือกันระหว่างสำนักงานระบายน้ำสำนักงานเขตฝ่ายพัฒนาชุมชนต้องประชาสัมพันธ์ให้ให้รู้ว่าคุณทำอย่างเงี้ยมันผิดแล้วก็ทำให้เป็นมลภาวะเป็นพิษต่อกรุงเทพมหานครครับผม
เดี๋ยวนะคะประชากรแฝงคืออะไรอะ
ก็คือประชากรที่เข้ามาทำงานทั่วไปแต่ไม่ใช่ประชากรที่มีทะเบียนบ้านในกรุงเทพมหานคร
อ๋อ
ซึ่งมีจำนวนมากมากจริงๆในกรุงเทพมหานคร
แล้วอย่างนี้เนี่ยปัจจุบันมีคลองไหนที่แบบเราได้ทำการบำบัดแล้วก็แบบตอนนี้แบบสะอาดไปแล้วบ้างครับ
ก็มีเราทำมาเนี่ยรู้สึกประสบความสำเร็จหลายๆคลองซึ่งยังเป็นคลองใช้ในการท่องเที่ยวปัจจุบันด้วยเช่นคลองชักพระคลอง Bangkok ใหญ่คลองบางเชือกหนังโดยเฉพาะคลองที่เรากำลังจะลงไปดูวันนี้คือคลองภาษีเจริญนี่แหละครับ
โหอย่างนี้เนี่ยเราไปดูทัศนียภาพรอบๆคลองของเราดีกว่าค่ะพร้อมกับไปทำภารกิจด้วย
ครับครับเชิญเลยครับเพราะว่าหน่วยรักษาผมก็อยู่ตรงนี้พอดีเชิญลงที่เรือที่หน่วยผมได้เลยครับ
โอเคครับไปแล้วครับ
โอเคค่ะ
ครับแล้วตอนนี้เราสองคนก็ลงเรือพร้อมที่จะไปดำน้ำดูปะการังนะครับ เอาไม่ใช่เหรอ
เก็บขยะเถอะ
อ๋อเราจะไปเราจะไปเก็บขยะในคลองกันอ่า
เออพี่คะเนี่ยคลองนี้เขาแบบมีจำนวนพนักงานเก็บขยะเนี่ยกี่คนนะคะเขาแบ่งหน้าที่กันยังไง
ในส่วนของคลองภาษีเจริญมันจะมีหน่วยรักษาคลองภาษีเจริญหนึ่งหน่วยซึ่งมีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสามสิบคนมีเรือเก็บขยะอยู่แปดลำการเก็บขยะของเราเนี่ยจะใช้การเก็บทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะไปขึ้นขยะที่บริเวณวัดรางบัวซึ่งจะมีรถจอดรอเพื่อจะเอาขยะเนี่ยไปทิ้งที่โรงกำจัดขยะหนองแขมในส่วนพื้นที่ฝั่งธนเนี่ยทั้งหมดเลยหน่วยที่มีหน่วยแบบนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบสองหน่วย ดูแลดูแลเป็นย่านย่านไปการทำงานก็ลักษณะเงี้ยวนเวียนไป แต่ถ้ามีคลองที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาเช่นต้นไม้ล้มหรือขยะมาโดยไม่ได้ตั้งใจผักตบเข้ามาเหมือนช่วงน้ำท่วมเนี่ยเราก็จะระดมคนทั้งหมดของกองระบบคลองที่อยู่ฝั่งธนเนี่ยมาช่วยกันทำครับผม
อืม
อ๋อเรียกได้ว่าถ้าวันไหนขยะเยอะเราก็ต้องเก็บเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเก็บจนกว่าจะหมดหรือว่ายังไง
ใช่ครับเก็บจนกว่าจะหมด
โอ้โหแสดงให้เห็นถึงแบบคนไทยแบบขาดวินัยจริงๆเลยนะเนี่ย
ก็คือเหมือนหน่วยเรานี่ก็คือเป็นคนที่คอยตามเก็บสิ่งของที่ผู้คนประชาชนทิ้งลงมาครับดังนั้นถ้าเกิดจะแก้ปัญหาก็คือต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ใช่ครับคือตรงนี้เจ้าหน้าที่ของกทมทุกคนนะครับเราทำงานเหมือนอยู่เบื้องหลังยกเว้นคนอยู่ริมคลองจริงๆจะรู้ว่าอ๋อเขาทำงาน เขาทำงานลักษณะนี้ลักษณะนี้ถ้าคนทั่วไปที่นั่งรถนั่งเรือไปผ่านไปมาเอ๊ะคลองเขาทำอะไรกันมั่งการที่จะให้งานตรงนี้เบาลงอ่ะต้องสร้างจิตสำนึกคนไทยอีกเยอะคนไทยเราชอบสบาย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 คือคนไทย อันนี้คืออุปกรณ์ในการตักขยะของการทำภารกิจในแต่ละวัน
ครับ
จะมีตะแกรงตักขยะเนี่ยแล้วคนก็จะยืนอยู่บนเรือเราจะวิ่งเรือนั้นลักษณะเป็นหน้ากระดานไปเรื่อยๆ
ครับ
ขยะลอยมาเราจะตักใส่เรือใส่เรือ
แล้วอย่างเรือลำหนึ่งนี้ปกติจะมีเจ้าหน้าที่ประมาณกี่คนครับ
ปกติในลำเรือถ้าไม่ให้เกะกะเลยก็คือสามคนครับถ้าเกินนั้นก็ไม้มันจะชนกัน
อ๋อ
ครับ นี่คือแพดักขยะซึ่งในคลองภาษีเจริญเราจะทำไว้หลายๆจุดการทำแพดักขยะของเราเนี่ยก็เพื่อดักขยะที่ลอยไปลอยมาในคลองภาษีเจริญเนี่ยและน้ำขึ้นมันขยะมันก็จะลอยเข้ามาในแพซึ่งมันมีข้อดีคือเราทำความสะอาดง่ายเก็บง่าย
ขยะมันลอยเข้ามาเองเลยเหรอ
ซึ่ง ครับขยะมันจะลอยตามเวลาน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะเพราะน้ำในคลองมันจะขึ้นลงตามตามเวลาของมันอยู่แล้วเราเก็บในขยะตรงนี้ใส่ได้ในเรือเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปขึ้น
อืม
ที่วัดรางบัวครับแล้วจะมีรถ บรรทุกขยะรอที่นั่นแล้วเอาขยะเนี้ยไปทิ้งที่โรงกำจัดขยะหนองแขมอีกอีกต่อหนึ่งครับผม
นี่ลูกตาล
อืม
ยืนนิ่งเลยนี่มาทำมั่งเร็วๆเปลี่ยนกัน
โหย
ไปเลย
กลัวตกน้ำ
ไปเลยเออแล้วพี่บรรยายครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติมีแบบ
อู้หู
วัยวัยซ่าอย่างพวกเราเนี่ยอยากมาเป็นอาสาสมัครมาช่วยพี่เก็บขยะอย่างเงี้ยแบบพอหรือว่าพอจะมีทางไหนที่เข้ามามีส่วนร่วมบ้าง
อ๋อปัจจุบันนี้กองระบบคลองโดยเฉพาะฝั่งธนนะครับ เราจะมีอาสาสมัครที่จะมาร่วมทำกิจกรรมในการเก็บขยะเนี่ยหลายๆพื้นที่ในที่นี่มีเยอะมากโดยเฉพาะที่เราทำประจำเลยทุกวันนี้คือที่คลองตลาดน้ำลัดมะยมครับ
ครับ
จะมีหน่วยงานราชการเช่นกรมราชทัณฑ์กรมควบคุม ประพฤติที่ทำประจำเลยคือคลองลัดมะยมที่ผมว่าเนี่ยซึ่งมันก็ช่วยได้เยอะ
ครับ
เอาคนที่โดนทำโทษอะไรพวกนี้มาทำกิจกรรมเพื่อสังคม อย่างคลองภาษีเจริญนี่ก็ทำบ่อยครับปีหนึ่งทำหลายครั้งก็มีหน่วยงานของโรงเรียนของมหาลัยสยามมอเอเชียหรือโรงเรียนแถวๆเนี้ยที่เขาต้องการที่ทำกิจกรรมเนี่ย
ครับ
ประโยชน์เพื่อประชาชนน่ะเขาจะมาส่วนวิธีการก็คือว่าทำหนังสือมาแจ้งเป็นทางการว่าจำนวนคนที่จะมาทำกิจกรรมเนี่ยวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยแจ้งมาล่วงหน้าเสร็จแล้วเราก็ จะประสานงานกันแล้วก็จัดวันให้
อืมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดประชาชนร่วมมือคนละไม้คนละมือไม่ทิ้งขยะลงมาก็จะเป็นสิ่งที่ดีกว่าถูกป่ะครับ
ครับอันนี้คือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
คือเราก็ได้แค่แบบแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วก็ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุสักทีใช่ไหมครับ
ครับ พวกเราทำงานกันในกองระบบคลองก็เหมือนลักษณะทำงานที่อยู่ข้างหลังอ่ะ เขาเอามาทิ้งเราก็เก็บเขาเอามาทิ้งเราก็เก็บ ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือตรงเนี้ยซึ่งมันต้องปลูกจิตสำนึก ใหม่ๆขึ้นมาหน่วยงานองค์กรประชาชนทั่วไปต้องร่วมมือกันครับ
โห อย่ามาตลกเลยพี่อะตอมมาช่วยลูกตาลเก็บขยะหน่อยแล้ว
<laughs>
จะครึ่งลำอยู่แล้ว
นี่ก็ ก็เห็นลูกตาลทำดูแล้วมีความสุขก็คิดว่าชอบก็ทำไปก็ปล่อยให้ทำไง
โห ยมาช่วยกันดิแล้วมา
<laughs> อ้าวไปไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เย้ ขยะที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ หู เหนื่อยมากพี่อะตอมเหงื่อเต็มเลยลูกตาลว่าไปพักดีกว่า
<laughs> ไม่ได้ลูกตาลเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บแพต่อไปกันอีกใช่ไหมครับพี่บรรยาย
<laughs> อ้าว
ใช่ครับ
งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
ครับนี่คือแค่แพแรกเรายังมีอีกเป็นสิบสิบแพที่จะต้องเก็บ
โอ้โห
นั่นคือปริมาณขยะของคลองภาษีเจริญในแต่ละวันครับผมไปงั้นเราไปกันไปแพต่อไปเลยครับ
นี่ไง
ไปเลยครับ
เขาไม่อยาก
แล้วภารกิจในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงล่ะครับโอ้โหลูกตาลกับเพื่อนๆเนี่ยได้รู้แล้วใช่ไหมว่าคนที่เขาเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองเนี่ยเขาต้องเหนื่อยกันขนาดไหน
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อะตอม เพราะว่าจำนวนคนที่ทิ้งขยะลงแม่น้ำเนี่ยกับคนที่เก็บขยะขึ้นมาเนี่ยช่างต่างกันลิบลับเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของแม่น้ำคูคลองนะคะ โดยการที่ไม่ทิ้งขยะลงไป
อืมใช่แล้วก็ต้องเห็นใจคนที่เขาเก็บขึ้นมาด้วยเนาะว่าเขาต้องเหนื่อยขนาด่
อืม ใช
ไหนแล้ววันนี้นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณพี่บรรยายเนี่ยเราก็มีนิตยสารปลูกโดย trueplookpanya.com นิตยสารความรู้คู่คุณธรรมเล่มแรกในประเทศไทยมอบให้ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บรรยายครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีพี่มีเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองไหนอีกเนี่ยเรียกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งน้องผมเนี่ยมาเก็บช่วยพี่ครับ
เฮ้ย
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวไปติดตามนะครับว่าลูกตาลเนี่ยจะไปเก็บที่คลองไหนต่อนะครับ
เฮ้ย ไปด้วยกันพี่
<laughs> การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมีครั้งแรกในปี สองห้าหนึ่งแปด ครับ คนแรกที่ได้รับการเลือกตั้งก็คือ นายธรรมนูญเทียนเงิน แต่ดำรงตำแหน่งได้ไม่ครบวาระ เพราะเกิดการขัดแย้งบางอย่างขึ้นครับ ก็เลยกลับมาใช้การแต่งตั้งแบบเดิม จนปี สองห้าสองแปด ก็เปลี่ยนมาใช้การเลือกตั้งอีกครั้งครับ ซึ่งครั้งนี้พลตรีจำลองศรีเมืองได้รับเลือกตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ส่วนคนต่อๆมาก็คือ ร้อยเอกกฤษดาอรุณวงศ์ณอยุธยา ดรพิจิตรรัตนกุล นายสมัครสุนทรเวช นายอภิรักษ์โกษโยธิน และก่อนการเลือกตั้งครั้งนี้ปี สองห้าหก ก็คือ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนั่นเองครับ
โอ้โห พี่อะตอมอยู่นี่นี่เอง ลูกตาลก็นึกว่าพี่อะตอมเนี่ยแอบไปเก็บขยะ กับพี่บรรยายซะแล้ว
โอ้โหลูกตาลคลองเดียวพี่ก็จะแย่แล้วลูกตาลยังไหวกันเนี่ย
โอ้ยลูกตาลว่าเก็บขยะนี่ดีนะคะพี่อะตอมกรุงเทพเนี่ยจะได้น่าอยู่ขึ้น เอ๊ะคลองต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรดีนะ จะเป็นคลองสามเสนคลองสารหรือคลองแสนแสบดี ว่ายังไง
ฮะว่าไงนะลูกลูกตาลจะไปเก็บขยะในคลองอื่นอีกใช่ปะ
อืม
เนี่ยพี่ฟังอยู่เห็นไหมเอาเป็นถ้าเกิด สมมุติเราไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เก็บขยะอย่างเงี้ยเราไปทำอย่างอื่นเพื่อกรุงเทพดีกว่าไหมพี่ว่า
ก็ดีค่ะพี่อะตอม แต่พี่อะตอมอะทำไมเล่นแต่ iPad ล่ะคะ คุยกับลูกตาลอยู่แท้ๆ มองหน้าลูกตาลสิ
เนี่ยพี่กำลังหาข้อมูลในเว็บไซต์trueplookpanyaอยู่ไง
หืม หาอะไรอยู่อะคะ บอกลูกตาลได้นะ เดี๋ยวลูกตาลช่วยหา เพราะว่าลูกตาลเนี่ยเข้าเว็บไซต์ True ปลูกปัญญาบ่อยๆ เลยไม่อยากจะคุย
เนี่ยพี่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับสังคมประชากรแล้วก็สิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมอ่ะ
อ๋อ นี่ไง พี่อะตอมก็เข้าไปที่เมนูคลังความรู้สิคะ นี่พี่อะตอม เขาแบ่งเรื่องตามระดับชั้นด้วยนะ ดูสิ มีตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก เลย ไหนดูสิ เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอยู่ตรงไหนนะ ข้อมูลที่พี่อะตอมน่าจะหาจะเป็นข้อมูลประมาณชั้นมปลายนี่แหละ
อืม
นี่ไง นี่ไงพี่อะตอม
จิ้ม
อืม เรื่องประชากรกับสิ่งแวดล้อม มีหมดเลยนะ ทั้งม สี่ ม ห้า แล้วก็ม หก
อืมไหนงั้นพี่ขอคลิกเข้าไปดูหน่อยละกันนี่ อู้มีทั้งคลิปวิดีโอสอนหนังสือแล้วก็คลิปความรู้รอบตัวเยอะแยะเลยเนี่ยทำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ก็เข้าใจเรื่องต่างๆได้ง่ายเนี่ยพอเลื่อนลงมาอีกนะนี่มีข้อมูลไฟล์เอกสารด้วย
อืม อืม พี่อะตอมลองคลิกเข้าไปดูค่ะ ดูในข้อมูลไฟล์เอกสารอะตรงท้ายอะ เออ นี่นี่นี่มีข้อสอบให้ลองทำด้วยนะ เพื่อทดสอบความเข้าใจของเพื่อนๆด้วย
อืมไหนพี่ลองดูคลิปหน่อยสิว่าจะมีข้อมูลที่พี่หาอยู่หรือเปล่า
อืม
นี่มีหลายเรื่องเลยนะเนี่ยเรื่องการใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
อืม
การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เนี่ยวิกฤตทรัพยากรธรรมชาตินี่นี่เดี๋ยวพี่ดูเรื่องนี้ก็แล้วกันเนี่ยเรื่องการใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
อืม
นี่มีทั้งสี่ตอนเนี่ย
เป็นไงล่ะพี่อะตอม เมนูคลังความรู้ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีทุกอย่างที่พี่อะตอมต้องการเลยค่ะ
อืมครับเนี่ยแล้วสำหรับใครที่อยากหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็เข้ามาหาความรู้กันที่เว็บไซต์ trueplookpanya กันนะครับ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ งั้นลูกตาลว่าเรามาลาเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะพี่อะตอม
ครับ
และพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้ากับรายการ
Webza by trueplookpanya dot com
สร้างในสิ่งดีๆเพราะมีดีเราจึงกล้าซ่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ